ดีเจต้นหอม รีบคอมเมนต์กลางไอจีนาฟ ฉัฐนันท์หลังร่วมทริปอิตาลีอาร์ตพศุตม์ ทำเอาบรรดาชาวเน็ตต่อมเผือกกระตุก งานนี้ดีเจต้นหอมรีบคอมเมนต์กลางไอจีนาฟ ฉัฐนันท์หลังร่วมทริปไปอิตาลีกับอาร์ตพศุตม์ เรียกว่าก่อนหน้านี้ก็ทำเอาบรรดาชาวเน็ตขาเผือกต่อมกระตุก เมื่อนาฟ ฉัฐนันท์หลานสาวของแพทณปภา ได้โพสต์รูปทริปอิตาลีสะดุดตามีดาราดังไปด้วย ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคุณชายหมูกรอบอย่างอาร์ตพศุตม์งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่ถามกันเพียบว่ายังไงกันแน่คู่นี้ ด้านนาฟก็ได้โพสต์ข้อความว่าไอเราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ พ่อค้าหมูกรอบก็หล่อซะด้วย ในเวลาต่อมาอาร์ตก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ว่าแฮ่ๆ ล่าสุดนั้นดีเจต้นหอมก็เข้ามาคอมเมนต์ใน IG ว่าเล่า ซึ่งนาฟนั้นก็ยังไม่ได้เข้ามาตอบ แต่ทางชาวเน็ตนั้นก็ลุ้นกันหนักมาก